อันนี้งัวพันธุ์ใดลูกหลานนี่ตัวนี้
อันนี้บรามันลูกผสมครับ
บรามัน อันนี้งัวพันธุ์บรามันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หวยจุจีค่ะ
บรามันผสมบราซิล
นะอันนี้หายากนะครับพี่น้องทำไมจุจีจึงชอบไปทำรูอยู่ในขี้ควาย
เอ้า ขี่งัวกับบ่ควายนั่นเด้อครับ
คุณยาย
ขี้งัวกับบ่อันนั้น
กุดจีขันปล่อยไว้โดนๆสิมีขวยเบ้าเด้ยาย
หรือว่า
ฮะ
ออกไปมาเฮาเลยเดี๋ยวมาเล่นขี่เนาะ
สมบูรณ์ปาก หรือว่าสมบูรณ์หอยสวัสดีลูกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เราหยกยอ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  มานี่มาลงมามามาเร็วมาเร็วมาเร็วบ่เอาบ่เอาอ่า
คุณผู้ชมคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าคุยกับแม่ยายเพี้ยนนี่สิบ่ค่อยถือกัน
ถืออยู่บางเทือ
กับแม่ยายสำลีแม่แม่
อันแมนอยู่
เอาใส่แน่แว่นตาน่ะนะ
มามาลงมา
ค่ะ แม่ก็อย่าเล่นบ่ท่านแม่
มานี่มา
สามตัวหนูมันตั้งท่าแล้วลูก ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งใส่ใครนะคะระหว่างมนกับยายเพียนเนี่ย
ยาย ยายยาย
หรือจะวิ่งใส่สมบูรณ์ก็เพราะว่าเพราะว่า
ภาษาผมพาเพิ่นเอาไปลงน้ำให้เบิ่งตอนมันนอนน้ำบ่
ใส่น้ำอยู่ใส่ลูก
คุณยาย
นี่นี่ครับสาใกล้ๆนี่ครับ
เดี๋ยว
โอ้
ผู้ชมคะควายสองตัว
มันเห็นท่ายังสี่เลยค่ะ
มันเห็นไหมยาย
มันเห็นท่ายังสี่เลยค่ะ
มันควายมันเสีย
มันพร้อมจะสิแลนส้นค่ะ